ผมก็มีเรื่องที่จะมาพูดไทยมีหอยมุกครับ หอยมุกครับผมว่า หอยมุกอันนี้น่าจะเป็นหอยมุกที่ มีมุกเยอะที่สุด
เหรอ
มุกอาจจะเยอะแล้วสีมันอาจจะดูเหลืองๆส้มๆด้วย ผมก็อยาก
มาดูใกล้ๆ ตอนนั้นนนงัดนะ อ่ะ ไหน เฮ้ย ไหน
นี่ แล้วผมก็เอาเนื้อมุกวางไว้ตรงเนื้อหอยมุกวางไว้ตรงนี้ หอยมุกวางไว้ตรงนี้ ต้องหันตัวเขาอีกครับ
ผมทำนี้เสร็จแล้วผมต้องไปกินข้าว โอเคไหมครับ โอ
โอเคครับ ผมก็ทำให้เสร็จก่อนนะผมก็กินข้าว ผมก็ เอาแกะง่าย ออกแล้ว
โอเค อ่ะ
โอเค ทีนี้เราก็มาแกะตัวนี้กันออก นี่กัน เอาก็มาแกะออก เอา
อ๋อ อ้าว โอเค อ้าว อันสุดท้ายแล้ว โอเค ได้ทั้งหมดกี่อันไหนนับดูสิ
นับ หนึ่ง สอง สาม โอเคได้อันที่สอง
อันที่สามตกไปไหน เจอปะ เฮ้ยเฮ้ยระวัง <laughs> เอง
เอาละผมขอลาทุกคนเก็บไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม กดติดตาม Nanonstyle ด้วยครับจะมีคลิปอะไรใหม่ๆให้รับชมกันกดติดตามกันนะคะในเวลานี้ด้วยครับ ไม่ใช่เปลือกหอยหั่นดูอยู่นะ
โอ้เหรอโอ้ อุ้ย โอ้ มาม่ารู้สึกเหมือนการบีบสิวเซียน
เสียนทีเดียว
สิวเซียน โอ้โห เฮ้ยมันปราบเซียนมากเลย เฮ้ยตก เอออ้าวมันทำไมสนุกขนาดนั้น ไหนบีบสิวเซียน
นั่นจะดี是
โอ้ เอา กิ้งอีกไปโน่นเรา
นั่น อันขุดไม่ได้เยอะมาก นี่ก็สะสมหอย
เออ นนเป็นคนสะสมหอย